สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะ มาจ้ะ มาก็เห็นไอ้แมงดาเขานั่งกินก๋วยเตี๋ยว เขาไปส่งลิง ส่งลิงไปสแกนหน้า <laughs> อะส่งลิงไปสแกนหน้า โอ้ย เนาะ เปิดคลิปมาก็เห็นนะ โอ้ย เอาลิงมาเป็นแสดงนำนะ เปิดคลิปมา มึงสองตัวนี่แม่งทำบาปกับลูกมึงจริงเลยเนาะ เนาะ พยายามทำบาปกับลูกมึงจริงๆเนาะ โอ้ย มันนามันโหนก เช้ามาก็ให้น้องลิงได้กินอาหารเช้า ทุกคน อาหารเช้าไส้กรอก บางทีก็กินข้าวนะพี่น้องนะ แต่วันนี้นางอยากกินไส้กรอก ไส้กรอก โถอีโคก อีโคก อีเหี้ย อาหารเช้าของเด็กคืออาหารที่มันครบห้าหมู่ ไม่ใช่สารแบบไส้กรอกในบอแรกซ์อย่างเงี้ย ฮะ อีควาย มันเป็นอาหารว่าง เนอะ มึงนี่ทำบาปกับลูกจริงเลยเนอะ อีควาย นะ มันนามันโหนก นี่ทุกคน เมื่อวานเนี้ยมันกินก้อยใช่ไหม มันกินก้อยดิบ ไอ้แมงดา ติ่งมึง ติ่งมึงก็เนาะ เนาะ ขนาดติ่งมึงแท้ๆ เตือนมึงแท้ๆ ไอ้หน้าหีนะ ทำไมกินดิบบ่อยจัง โอ้ย พี่น้องครับ ดิบนี่ก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ ไม่ได้กินบ่อยนะครับ ไอสัตว์แดกอีกแล้วนะ พี่น้องครับ ไอ้วันที่เมื่อวานมันไปกินหมูกระทะริมโขงใช่ไหมจ๊ะ แม่งตอแหลมันบอกว่า พอดีมีพี่เขามาขายนะครับ ก็เลยน้องข้างๆก็เลยซื้อไว้นะครับ สงสารเขาครับ ไอสัตว์ สงสารหรืออยากแดก มึงอะ สงสารหรืออยากแดก มึงอยากแดกมากกว่า ฮะ ไอสันดานนะ มึงขนาดมึงแดกหมูกระทะกันแล้วนะ ไอ้เป๋ มึงแดกหมูกระทะไปแล้วนะ มึงยังแดกกลับมาแดกกันอีกเนาะ โอ้ย วิถีคนรวยจริงๆเนาะทุกคน ก็บอกแล้วทุกคน มันมีเงิน มันมีเงิน ไม่ใช่มันไม่มีเงิน มันพูดไปอย่างนั้นแหละ มันนะ มันห่วงหนี้ มันมีเงิน แต่หนี้มันก็เยอะ ในความหมายคือมันห่วงหนี้ มันเหนียวหนี้ นะ ไอ้ครั้นเวลาเขาทวงเงินมันก็บอกว่า ต้องค่าใช้จ่ายเยอะครับ ลูกต้องเสียค่าเทอมลูกครับ นะ ขอผ่อนเท่านู้นเท่านี้ครับ มันเหนียวหนี้ คือถ้าใครเป็นหนี้มัน แล้วรำคาญก็ บางคนหลายเจ้าที่ให้มันก็คือตัดความรำคาญ กูไม่เอามึงแล้ว อะไรเงี้ย กูยกให้มึง ประมาณนี้ มันก็ผ่อนตามสไตล์มันอะ ก็คือกูขอผ่อน กูก็ผ่อนอย่างเงี้ย มึงรับได้ก็รับนะ เงินเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย เดือนละ 3,000 3,000 ทุกคน ชาติไหนจะหมดละจ๊ะ ชาติไหนจะหมดละจ๊ะ มันก็ผ่อน เอาแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปอย่างนั้นแหละทุกคน คนมันขี้โกง คนมันมักง่าย คนมันแบบประเภทแบบมันได้ง่ายจนเคยตัว จนพอมันจะต้องจ่ายเองเนี่ย มันเหนียวหนี้ไอ้เหี้ยเนี่ยอีสองตัวเนี่ยมันหัวเหนียวหนี้ ยิ่งไอ้เป๋เนี่ยมันหัวหมอ เออ มันหัวหมอ มันมีเงิน ทุกคน ถ้ามันไม่มีเงินมันไม่ตะลอนไปนู่นไปนี่นะลำพังเงิน YouTube อะมันจะได้เท่าไหร่ถึงจะทำหลายคลิปแต่วิวอะวิวกับการ subscribe กับการดูโฆษณาน่ะ ซึ่งดูแล้วน่ะ น้อยมาก เพราะคนเกลียดเยอะ ถูกไหมคะ ยิ่งพวกเราเนี่ยแฉเนี่ยจอบแทบจะไม่ค่อยจอบถูกไหมคะ ส่วนมากก็จะเอาดูแต่อวตารที่เอาออกมาถูกไหมคะ จะเข้าไปดูมันน่ะ ก็คืออย่างเดือนเนี่ยต้องจอบ เพราะว่าต้องจวดมันถูกไหมคะ แต่เราก็ต้องดูมีวิธีโดยการดูแบบไหนมาให้มันได้เงินไง ดูได้แต่ดู feed หรือว่าดูอะไรก็แล้วแต่อย่าไปดูโฆษณามันนะ เออ ก็ต้องดูแบบฉลาดจอบฉลาดดูดูรีบดูแล้วรีบเลื่อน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 ดูทุกคนเลื่อนเลื่อนดู อย่างสมมติคลิปออกมารีบดูรีบดูแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่านั่งดูแช่ ดูแช่โฆษณามา มันได้โฆษณานะ นะทุกคน แต่บางคนไม่ได้จวดอย่างแฉอย่างเดือนเนี่ยเจ้าของช่องแบบแฉเงี้ยก็ต้องดูต้องจอบถูกไหมคะถ้าไม่ดูไม่จอบมันก็จวดไม่ได้ มันก็ต้องดูเก็บรายละเอียดถูกไหมคะเออครอบครัวแล้วเมื่อวานนะทุกคนมันกินก้อยอ่ะมันกินก้อยนะเห็นไหมคลิปสุดคลิปกินก้อยอ่ะทุกคนคลิปอาหารแรงกินก้อยนะ พอจบคลิปเห็นไหมเออ ไอ้เป๋มันเดินมาปิดกล้องอ่ะ เห็นไหมเห็นบ้านไหมโอ้โหอยู่ห้องเช่าจริงๆนะ ห้องเช่าอุ้ยเห็นไหมไอ้ห้องที่ไอ้ที่มานั่งกินก้อยกินก้อย กินจุก้อยไอ้ไม่ใช่กินจุเนี่ยกินก้อยอะนะกินก้อยดิบอะนะแล้วมันเดินมาปิดกล้องเห็นไหมเออจังหวะมันหงายกล้องเห็นไหมโอ้โหเห็นอโนและขุมขนเห็นหมดเลย เห็นหมดเลยอุ้ยจากเคยอยู่ที่กว้างๆทุกคน แม่งเคยอยู่ที่กว้างๆที่2 ไร่โออาเห็นวิวทิวทัศน์ เห็นไหมที่ของมันเองเห็นไหมเคยอยู่ในที่กว้างๆที่ของมึงเองอย่างภาคภูมิใจ พอมาตอนนี้เป็นไงโอ้ยไอ้คำที่มึงดูถูกพวกกูอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม แม่งทันตาเห็นจริงๆเลยว่า โอ้ยสะใจเว้ยเมื่อวานนี้กูเห็นหมดเลยอ่ะ เออ นะ มันไม่ได้ระวังทุกคน มันไม่ได้ระวัง เออ มันไม่ได้ระวังจังหวะมันหงายกล้องไง แล้วกล้องเผอิญมันคงเป็นกล้องหลัง เออ กล้องหลัง กล้องหลังหรือกล้องหน้า ทุกคนจังหวะมันหงายกล้องอ่ะ และเห็นหมดเลย เห็นหมดเลยหน้าต่างขอบแล้วที่มานั่งกินอ่ะคือตรงห้องโถงนะ ห้องโถงมันนะ และหลังไอ้เป๋เนี่ยจะเป็นห้องนอนเห็นไหมห้องโถงมันที่มานั่งเห็นไหม แล้วจังหวะมันหงายกล้องอ่ะ โอ้โห ไปดูได้เลย ไอตอนท้ายๆอ่ะ ช่วงมันปิดกล้องอ่ะ โอ้โห เห็นหมด ตอนนี้มันเริ่มทยอยทยอยถ่ายทีละนิดทีละนิด เออ นะ มึงไม่ต้องทยอยหรอกไอ้เหี้ย เห็นหมดแล้วโว้ย เห็นหมดแล้ว เออ ไม่ทันแล้วสู เห็นหมดแล้วโว้ย นะ จะปิดไปทำไม ปิดไปเขาก็รู้อยู่ดี เออ จะปิดเพื่อ เนี่ยขนาดแค่บ้านมึงจะปิด โอ้ยนับภาษาอะไร ไอ้เรื่องเน่าๆมึงจะเหลือเหรอ ฮะ ปิดไม่มิดหรอก ไอ้เป๋ฮะ ไอ้บักคุคีนะ ไอ้ตะกะ นะ แดกหมูกระทะกับเมื่อวานยังมานั่งแดกก้อยอีกอะคิดเอา แม่งแดกขนาดไหนอะฮะ ติ่งมึงก็เนาะ เนาะ เออ บักคิงคอง ไอ้บักหน้าหีมึงอะนะ ไปเอา เออ นะ ติ่งมันนะ เออไปกินยา เช็คพยาธิหน่อยนะ หมายถึงว่ากินยาฆ่าพยาธิไล่พยาธิออกหน่อยนะ โอ้ยไม่ต้องไปบอกมันหรอกติ่ง ไม่ต้องไปบอกมัน ให้มันแดก มันไม่เชื่อหรอกติ่งเอ้ยนะ เออ อย่าไปมันก็พูดอวยติ่งไปอย่างนั้นแหละนะ เออ มันก็อยากได้คอมเมนต์อ่ะดีๆอวยๆถูกไหมเออ บอกมันสอนมันมันทำไหมไอ้บักหน้าหีเนี่ยมันไม่ทำมันไม่ทำมันทำมันอยากทำเองนะ ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสอน มันก็พูดใต้คอมเมนต์ติ่งอย่างนั้นแหละว่าครับครับนะ มันตอแหลไปวันๆเชื่อมันได้ไหมสองตัวผัวเมียเชื่อไม่ได้ มันตอแหลเป็นวันๆมันอยากทำมันก็ทำมันไม่อยากทำมันก็ไม่ทำถูกไหมเออเออครับครับเดี๋ยวจะทำครับเดี๋ยวแล้วเป็นไงอะเมื่อวานแดกก้อยบอกว่าไง เออ อีเขาบอกแดกเข้าไป แดกเข้าไปนะไอ้นี่บอก โอ้ยอย่าว่าค่อยเลยนะเอออย่าว่าค่อยเลย ค่อยก็อยากกินเออแต่ค่อยก็ตายหาซะอีกคนมันก็บอกกินซะจะได้ตายตายอะไรอย่างงี้โอ้ยอย่าเพิ่งให้ค่อยตายเลย ลูกค่อยยังเออค่อยยังอยากดูลูกค่อยโตเป็นสาวโถไอสัตว์นะมึงอยากดูลูกมึงโตเป็นสาวไอสัตว์แต่มึงแดกเออแดกเข้าไปเยอะๆแดกเข้าไป มันไม่ใช่ก้อยอย่างเดียวน่ะฮะมึงบอกว่าสภาพร่างกายมึงไม่ค่อยดีไอสัตว์แต่มึงเนาะเนาะมึงตอแหลไม่มีใครเชื่อมึงหรอกนะตายหาซะไอ้เหี้ยอะแอบวันนี้พาลิงกินไส้กรอก <laughs> ตื่นสายไง ลิงไม่ได้กินข้าว เลยต้องมาพึ่งที่เซเว่นนะ อีครอบครัวมักง่าย อีแม่มึงอีนะ อีข้างๆ มึงเป็นแม่ที่มักง่ายนะ เป็นไงแหมถ่ายรูปใส่ชุดเต็มยศเดิน โอ้โหลิงสแกนหน้า ลิงไปสแกนหน้า <laughs> มาเบาๆมาเบาๆนะ เออ นะ เห็นหมดแล้วนะ เออ แล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ คลิปแรกออกมาแล้วนะ กินก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะสองคนตัวสองตัวผัวเมียนะ กูแดกก่อนไม่รอแล้วนะ ลูกช่างแม่งนะ ลูกให้กูกิน ลูกให้แดกไส้กรอกเอา แต่พ่อกับแม่เนี่ยมาแดกอาหารหลักๆ เออ กินเอาแล้วกัน พ่อเป็นแม่ เป็นพ่อแม่ที่เห็นกับตัวไหมล่ะ มีแต่เราต้องซื้อนู่นซื้อนี่ มันมีอะไรมันก็ยัดยัดยัดมันคือมันไม่อยาก ดูแลลูกมันอะเช้ามามันแต่งตัวให้มันกินอะไรง่ายๆ แล้วก็ส่งไปเข้าโรงเรียนเดี๋ยวขนมมันยัดใส่ในกระเป๋าเดี๋ยวลูกมันหาแดกเอาเองเดี๋ยวครูเขาก็หาในของในกระเป๋าให้ลูกมันกินเองคือมันผลักภาระไปให้โรงเรียนอะว่างั้นเถอะเออเช้ามามันทำอะไรอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกแค่นั้นเองแล้วก็พามากินที่เซเว่นมักง่ายไหมโคตรมักง่ายเลยนะลูกมึงถึงไม่พัฒนาไงลูกมึงถึงได้อย่างแค่นั้นไงอะแล้วไปแดกนี่คนวิถีคนรวยเนาะกินตรงนั้นเสร็จแล้วก็ไปกินตรงนี้เนาะมันมีเงิน มันมีเงิน ดูกันไปนะความเหี้ยของพวกมันมีเยอะนะมันหน้าด้านหน้าทนนะหน้าด้านหน้าทนหน้าแถ จอบทุกช่องกูรู้เลยมึงจอบทุกช่องนะช่องไหนช่องไหนมึงจอบหมดเอาประเด็นเข้ามาพูดนะไม่นั้นมึงจะรู้เหรอว่าเรื่องน้ำพริกเรื่องราคาเรื่องเขาทำแบบนั้นมึงจะทำแบบนี้ไม่นั้นมึงไม่ดิ้นขับรถไปอุบลหรอกฮะ วันนี้ไม่ขับรถไปอีกเหรอฮะไอ้เป๋ไอ้สัตว์วิถีคนรวยนะแล้วมานั่งพลโอ้ยไหนจะค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่อ้าวไอ้เหี้ยพวกกูไม่ได้ไปนั่งกับพวกมึงนะและไอ้คำพูดกูโคตรเกลียดเลยไอ้คำพูดที่พูดว่านะ พวกมึงก็ไม่ได้มาช่วยพวกมึงก็ไม่ได้มาช่วยกูนะกูจะทำอะไรก็แล้วแต่นะกูไม่สนกูไม่ว่ากูไม่แคร์นะมึงไม่ได้ให้กูกินมึงไม่ได้มาช่วยกูมึงไม่ได้เอาเงินมาเลี้ยง ช่วยเลี้ยงลูกกูอ้าวอีเหี้ยนะกูก็บอกไปแล้วนะมึงจะมาขออะไรล่ะฮะมึงจะให้คนอื่นเขาช่วยมึงได้ไงมึงต้องช่วยตัวมึงเองก่อนไหมฮะอีอัปปีจังไรนะ อีนมยานนะเอาเวลาเนี่ยนะให้ผัวมึงเลียเป้ามึงก่อนให้แห้งก่อนไหมฮะเอาเวลาไปเลียเป้าแต๊ดมึงก่อนไหมให้มันแห้งกังก่อนไหมฮะอีหัวเมือกอีมันหน้ามันโหนกมึงนี่แม่งโอ้โหหมดสภาพอีโคกมึงนะให้มึงแต่งตัวยังไงนะแม่งก็ขี้เล่กูบอกได้เลยนะมึงสองตัวนี้แม่งนะผีเขาจับให้มึงมาเป็นคู่กันคู่อะไรคู่อัปปีจังไรไงคู่ที่เป็นภัยสังคมหลอกลวงต้มตุ๋นนะมึงอย่ามาใช้คำว่ากูหลอกลวงอะไรกูหลอกลวงอะไรฮะมึงทำอะไรมึงรู้อยู่แก่ใจมึงทำอะไรไว้มึงโกงเขาแดกยังไงมึงไม่จ่ายเงินเขายังไงนะมึงพูดยังไงมึงหลอกคนหลังบ้านยังไงมึงรู้อยู่แก่ใจนะกินออกเป็นขี้มึงก็บอกว่ามึงไม่ได้ทำมึงคิดว่ามึงนั่งพูดหน้ากล้องแล้วคนอื่นจะไม่รู้พฤติกรรมมึงโอ้ยอีเหี้ยนะไม่ทันแล้วสูพวกสูอะนะมันไม่มีใครโอนให้แดกนอกจากอีเหลี่ยมแล้วล่ะอีเหลี่ยมแล้วล่ะ อีเหลี่ยมมันก็ให้มึงแค่แดกเนี่ยมึงตกทุกข์ได้ยากอีเหลี่ยมมาช่วยมึงไหมฮะมาช่วยมึงค่ารถค่าน้ำมันขนของไหมก็ไม่ได้ช่วยนะได้แต่ ค่าเบียร์ ค่าขนมลิงอะไรประมาณเนี้ยนะมันให้มึงแค่แดกหลักหมื่นหลักแสนคงไม่มีแล้วเนาะหลักแสนไม่ต้องพูดถึงเลยนะเอาหลักร้อยหลักพันนะมึงอะชั่วโมงเนี้ยนะควายนะคน มึงสองตัวผัวเมียเนี่ยนะเขาเรียกว่า ไม่รู้จักบุญคุณแถมเนรคุณอีกต่างหากคำพูดไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำและสีหน้า ท่าทางใดๆทั้งสิ้นนะหลอกล่อปิ้นป้อนนะตลบตะแลงตอแหลยิ่งไอตัวผัวนี่โคตรตอแหลเลยฮะคลิปอีหมอยอีกอีหมอยนั่งคลิปทำคลิปนะ4 ชั่วโมงยังไม่ถึงพันยังไม่ถึง500อีเป๋นะไอ้หน้าเหี่ยเข้าไปเม้นสองคอมเมนต์ไม่มีใครเม้นเลยโอ้โหเป็นไงล่ะอะเป็นไงล่ะวิวตกนะหมอยนะหมอยวิวตกนะ วิวตกและคลิปเมื่อวานนะทุกคนคลิปเมื่อวานนะที่อีเตี้ยมันกินเลือดแปลงนะที่คลิปที่อีเตี้ยมันกินเลือดแปลงนะไปดูได้เลยนะ คลิปนั้นนะอีหมอยเยี่ยวอยู่ตรง อีหมอยเยี่ยวตรงที่ล้างจานอะ เห็นไหมตรงเคาน์เตอร์อีเตี้ยแล้วถัดลงไปที่ล้างจานเป็น ถังน้ำใส่น้ำเห็นไหมอีหมอยเนี่ยเห็นอีหมอยถกผ้าถุงอะถกผ้าถุงอะแล้วเดินออกมาเอาผ้าถุงลงอะ ไปดูได้เลยนะอีหมอยเยี่ยวอยู่ตรงนั้นอะคลิปอีเตี้ยกินเลือดแปลงนะ ยังไม่เลิกเยี่ยวนอกบ้านอีกเนอะมักง่ายเนอะโอ้ยอีแก่กะโหลกกะลาฮะมันรั่วไงฮะอีควายเข้าห้องน้ำเนี่ยมันขี้เกียจขนาดนั้นเลยเนาะฮะกูเห็นถกก้นผ้าถุงอ่ะนะแล้วเดินออกมาผ้าถุงยังไม่ลงเลยอ่ะอยู่บนตรงขอบเอวอ่ะผ้าถุงยังอยู่บนเอวอ่ะมึงรีบเอาผ้าถุงลงอ่ะไปดูได้เลยนะคลิปที่มันกินเลือดแปลงเป็ดน่ะ นะไปก่อนเด้อไปทำงานก่อนมาบ่อๆจ้า นะสวัสดีค่ะ